สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะฮะมะยูสคาร์นะฮะวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับรถที่คุณลูกค้านะฮะตามหาเยอะมากแล้วก็สอบถามกันเยอะมากเลยนะฮะก็คือเจ้าตัวรถ PPV ฟอร์จูนเนอร์ 2.7V นะฮะเกียร์ออโต้นะครับเกียร์เบนซินตัวเครื่องเบนซินนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องเบนซินขนาด 2.7 ลิตรนะครับบวกกับตัว LPG ด้วยนะครับติด LPG มาให้เรียบร้อยสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสเปคนี้อยู่นะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ผม 084-384-8404 นะครับมายูสคา add ไลน์ได้เลยนะครับผมจะบอกว่าคันนี้นะครับราคาเพียง 535,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับยอดจัดได้ล้นๆเลยนะตั้งเหลือได้เลยนะจัดได้สูงสุดอยู่ที่ 670,000 บาทเท่านั้นนะครับ นะ 670,000 บาทเลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่ นะสนใจคันนี้นะแล้วก็ลูกค้าเครดิตดีนะครับแล้วก็รถคันนี้วิ่งไม่เยอะด้วยวิ่งเพียง 150,000 กิโลเท่านั้นนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับนะตัวเครื่อง 2.7 นะครับตัวเครื่องเบนซินบวกกับ LPG นะครับเป็น ฟอร์จูนเนอร์ หน้าแชมป์แล้วปี 2011 เกียร์ออโต้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว ฟอร์จูนเนอร์ คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับเรามาดูกันเลยนะฮะคันนี้เขาเรียกว่า Toyota ฟอร์จูนเนอร์ หน้าแชมป์นั่นเองนะครับเป็นโฉมเป็นตัวหน้าแชมป์ รุ่นแรกเลยนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหน้ายักษ์ก็จะมาเป็นหน้าแชมป์ตัวโฉมแรกนะครับไฟหน้าก็จะเป็น ไฟหน้าเหลืองๆแบบนี้เลยขัดให้นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟฮาโลเจนนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเป็น กระจังหน้าสีโครเมียมนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับเลขทะเบียนยอผู้หญิงวอแหวน7494กรุงเทพมหานครคันนี้พิเศษมานะในส่วนตัวสเกิร์ตแต่งมาให้แล้วก็ได้เป็นล้อแม็กมาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะหล่อๆเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับนะแถมติดแก๊สได้อีกนะครับ นะครับก็ในส่วนตัวด้านข้างนะครับท่านี้รัดด้วยกับยางเมสซิสนะครับปี 2019นะครับไซส์ยาง 265 60 R18 ล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะฮะ นี่เลยนะครับ สวยๆดิสเบรกคู่หน้าละเอียดซุ้มล้อต่างๆเดิมๆนะฮะโช้คอะไรเดิมๆหมดเลยนะครับขับดีมากนะครับตัวรถบางๆนะครับ บางมากเลยนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับบันไดข้างนะครับก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ นะ เบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมติดกันรอยขีดข่วนมาให้เรียบร้อย คิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่บนหลังคานะครับนะสีแลกเกอร์ไม่มีการลอกไม่มีการอะไรเลยนะครับนะอันนี้เป็นราวหลังคาจากเดิมจากโรงงานนะครับ กระจก นะเดิมๆเลยนะครับผมนะ ก็ด้านหลังจะเป็นตัวดัมเบรกนะครับนะคัสซีต่างๆนะรถไม่มีบอดชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะไม่มีเลยนะครับ นะแล้วก็ ตัวรถบางๆด้วย ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบโดนัทแบบนี้เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของแชมป์เลยนะครับ มีสเกิร์ตมาให้ด้วยชุดแต่งพิเศษเลยนะครับนะโลโก้ต่างๆอยู่ครบมีกล้องถอยหลังมานะคิ้วด้านท้ายก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะกระจกด้านหลังติดไล่ฝ้าแล้วนะครับ มีในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะครับมาดูภายในกันนะครับ คันนี้นะครับก็รายละเอียดนะครับ ตัวภายในน็อตนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับเดิมๆตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลย นะชัดแจ๋วเลยนะกลมกลมๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ติดม่านมาให้ด้วยนะครับ รอบคันเลยนะครับผม นี่จะให้ดูนะครับ สวยๆนะครับ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ ในส่วนตัวเอกลักษณ์ของเจ้า ฟอร์จูนเนอร์ เนี่ยก็จะอยู่ที่เบาะ นะครับ เบาะด้านท้ายเนี่ยจะเป็นแบบพับ ด้านข้างนะครับนะตั้งแต่รุ่นแรกยันปัจจุบันเลย แล้วก็เครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะตัวนี้จะเป็นแอร์ราวแล้วนะครับ นี่เลย ภายในสะอาดมากลูกค้าติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อย นะครับผมใครสนใจนะครับก็รีบเลยนะ มีอยู่คันเดียวด้วยนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับนะหมื่นนิดๆนะได้กระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ที่ล็อก กันเด็กนะครับ เปิดด้านในด้วยนะครับ นี่ตัวรายละเอียดตัวรถนะครับเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับ สวยๆเบาะก็สามารถพับได้นะครับ พับได้นะฮะ นี่เลยมี scuff plate ติดมาให้ด้วย ภายในสะอาดมากนะครับ นี่มีม่านมาให้เรียบร้อยนะฮะรอบคันเลย นี่นะครับ ภายในสวยมากสวยมากเลยนะคันนี้นะครับผม นะครับผมใครสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับมายูสคาร์นะครับนะหรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ แผงประตูนะครับนะก็แผงประตูตัว ฟอร์จูนเนอร์ นะครับส่วนมากหน้าแชมป์ก็จะเป็นลายไม้แบบสีดำแบบนี้นะก็ถือว่าสวยนะ ภายในก็คือไม่มี ขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเป็นเบาะไฟฟ้าอีก นะครับฝั่งคนขับนะรายละเอียดตัวรถเนี่ยน็อตไม่มีขยับเลย มาดูเม็ดอาร์ตกันนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์ต สวยๆกลมๆนะครับ นี่เลยนะ น็อตฝากระโปรงน็อตแก้มไม่มีขยับนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับ พวงมาลัย multifunction เนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู สตาร์ทง่ายแอร์เย็นด้วยนะฮะ นี่พวงมาลัย multifunction ไมล์159,917 กิโล นะครับ นะ พวงมาลัยสวยๆกิ๊บๆเลย นะครับจอนะครับวิทยุก็จะได้แบบ นี้นะครับเดิมจากโรงงาน L Auto Power Outlet USB นะครับ มี Power Outlet 2 ช่องแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะครับใครสนใจนะติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง ตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องเบนซิน VVTi นะครับเป็นตัวเครื่อง VVTi นะครับ ตัวเครื่องเดียวกับตัว Vigo เลยนะ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง 2TR นะครับรถคันนี้จะเป็นรถเดือนสิงหาปี 11 นะครับนี่ตัวเครื่องไม่มีซึมไม่มีรั่วเลย สวยๆนะครับสวยๆนะครับสวยๆเลยในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมๆไม่มีขยับเลยน็อตต่างๆนะครับแบตเตอรี่นะครับใหม่นะครับสวยๆเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะฮะห้องเครื่องนะครับรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ นะครับล้างปรับสปาให้เขาเลยนะครับ นะฮะก็ยังไงก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Toyota Fortuner 2.7V คันนี้นะเป็นตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับเป็นตัวเครื่องเบนซินติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยปี 2011 นะครับไม่ใช้งานไปที่ 150,000 กิโลนะครับราคาขายอยู่ที่ 535,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งนะ 535,000 บาทแล้วก็ข้อดีนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 670,000 เลยทีเดียวนะครับ เงินเหลืออีกนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับอยากจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะครับก็สามารถจัดได้เกินได้ถึง 670,000 บาทเลยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับท้ายนี้ก็รบกวนคุณลูกค้านะครับเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมจะได้ถ่ายคลิป รีวิวรถให้คุณลูกค้าได้ดูต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ